สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็นะคะนำรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ Suzuki Swift ค่ะ คันนี้ หนึ่งจุดสอง อาร์ เอ็กซ์ รถปี สองพันสิบห้า นะคะค่าตัวเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น เลขไมล์หลักหมื่นคันนี้บอกเลยนะ เป็นรถบ้านนะคะพี่ๆขามือเดียวเลยนะคะ เจ้าของดูแลรักษาดีมาก ในส่วนของสเกิร์ตติดตั้งให้เลยรอบคันได้ตัวท็อป ปุ่ม push start เรียบร้อยนะคะพี่ขา เผื่อใครกำลังตามหา เผื่อใครกำลังอยากได้เนาะในส่วนของ Suzuki Swift เก๋งเล็กแฮชแบ็กแบบ ห้า ประตูนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์จะเต็มได้ค่ะพี่ๆขาผ่อนแค่เดือนละประมาณ สี่พัน ปลายๆถึง ห้าพัน เท่านั้นเองนะคะ เผื่อใครสนใจก็สามารถติดต่อหาน้องบีนได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ add ไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆขาอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ บอกได้เครื่องพันสองนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ หาที่จอดได้ง่ายด้วยนะคะ ขวัญใจเลยนะคะ เก๋งเล็กกระทัดรัด <coughs> อย่ามัวแต่มองนะพี่นะ มีบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้นะคะ สำหรับพนักงานเงินเดือนคันนี้นะคะเงินเดือนหนึ่งหมื่นออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องค้ำค่ะพี่พี่ อ่ะนะคะเดี๋ยวตามน้องบินมาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะพี่พี่ค่ะในส่วนของกระจังด้านหน้านะ จะแต่งแบบเป็นกลีบเป็นคลีบนะคะพี่พี่ นี่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ซูซูกินะคะ แบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ กระจังด้านหน้ารอยแตกรอยร้าวไม่มีให้เห็นนะ ตัวดี้นะคะ ตัวโครงสร้างตัวโครงสร้างของรถเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะแท้เดิมเลยพี่จ๋าดวงไฟด้านหน้าเป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่ในโฟมเดียวกันเรียบร้อยเลย ด้านล่างก็คือมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้านะอ่ะดูในส่วนของยางกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของยางนะพี่ๆคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ยางขอบสิบหกค่ะ ยางปีสองพันยี่สิบห้านะคะ ปีใหม่เลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อแม็กแบบของซูซูกินะคะ ของเดิมโรงงาน ยางเนี่ยเป็นยางแม็กซิสนะคะพี่ๆขาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสีเส้นเรียบร้อยร่องลึกดอกชัดใช้งานได้เลยยาวๆนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ สัญลักษณ์แสดงเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที นั่นเองคันนี้นะคะ สีขาวมันจะออกไปความแบบ หม่นๆหน่อยนะคะ ขาวแบบคล้ายๆขาวควันบุหรี่นะคะพี่ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ดีไซน์สีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างกันบ้างนะคะ ถัดมาตรงด้านล่างจะมีในส่วนของสปอยเลอร์มาให้แต่งให้เลยรอบคันนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของเบ้ามือโครเมียมเรียบร้อยนะคะ smart keyless มีมาให้ กระจกแท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์โมโกยังอยู่ค่ะ กันสาดมีมาให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ นี่ของแท้ของเดิมสวิฟนะครับ ดูในส่วนของแผงประตูคันนี้กันบ้าง คันนี้จะเดินตะเข็บได้นะคะ สีแดงตรงแผงประตูนะพี่ๆเนาะ รอยแตกรอยร้าวไม่มีให้เห็นนะคะ กระจกจะปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ อันนี้ปรับกระจกมองข้างนะคะ ในส่วนของการสตาร์ทคันนี้จะใช้ระบบเป็นปุ่ม push start มาให้นั่นเองนะคะ คอนโทรลหน้าดีไซน์สีดำเลยกุญแจมีมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ อ่ะ ให้ดูกันหน่อยนะจ๊ะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันบ้างนะคะ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพันโล นะคะ ห้าหมื่นเจ็ดพันโลเท่านั้น ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่กรอนะพี่นะรถปี สองพันสิบห้า นะคะ warranty โครงสร้างเดิมไมล์แท้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มี cruise control ให้เรียบร้อยนะพี่นะ นะ รับสายวางสายเพิ่ม เอ่อ ไม่ใช่ขออภัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ <coughs> เลือกโหมดได้นะคะ เอส ไอ เอส Airbag มีมาให้นะคะ หน้าจอคันนี้จะเป็นหน้าจอวิทยุ แต่สามารถไปแปลงเป็นในส่วนของหน้าจอทีวีได้ไม่มีปัญหานะคะนี้เป็นหน้าจอก็ตกอยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าพันได้นะคะไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนค่ะ แอร์ยังเย็นฉ่ำๆนะคะ ดิสนะคะใส่แผ่นซีดีได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกติเลยนะคะ เพิ่ม volume ยู เอส บี ซี ดี อะไรก็คือ C track อะไรก็ไม่มีปัญหานะคะ เครื่องเสียงระบบใช้งานได้ปกตินะคะ <coughs> ในส่วนของแอร์คันนี้กันบ้างขออภัยพี่พี่จ๋าไม่สบายจริงอันนี้ปรับความแรงลมได้นะคะ ปรับใช้งานได้ปกติเลย นะคะ อันนี้ปรับอุณหภูมินะคะ front นะคะแอร์อยู่ด้านหน้าอย่างเดียวเลยแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาทางนี้เนาะถ้าแอร์ด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ นี่ อันนี้ก็เลือกได้นะคะ เผื่อบางทีเป็นฝ้าเป็นอะไรแบบนี้ไง เราก็จะกดตรงนี้ได้นะคะ off นี่ก็ปิดได้ auto เลือกได้เลยนะคะ power outlet จะอยู่ตรงด้านในหน่อยๆ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่าย เบรกมือแบบ manual นะพี่ๆเนาะ ในส่วนของเบาะกันบ้าง คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินตะเข็บได้สีแดงเลย รอยตะเข็บยังอยู่ดีนะ ไม่มีรอยขาดลุ่ยให้เห็นเลยนะคะเบาะหนังค่ะพี่ๆขาดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ตึงๆเลย รอยย่นรอยช้ำรอยขีดข่วนอะไรแบบนี้คือรอยแบบสภาพชำรุดไม่มีให้เห็นนะคะ ฝ้าเพดานสวยๆสะอาดสะอ้าน ไฟเพดานใช้งานได้ปกติค่ะพี่ๆค่ะ กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงได้ด้วย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะ ในส่วนของบังแดดมีกระจกมาให้นะคะพี่ๆค่ะ นี่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะ มีกระจกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ทักหาน้องบินได้ พนักงานเงินเดือนนะคะ เงินเดือนหนึ่งพันเอ่อหนึ่งหมื่นขึ้นไปนะคะ พี่ค่ะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะ ดูในส่วนของอาร์คโครงสร้างกันบ้างนะคะ อาร์คโครงสร้างสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ กลมคมชัด นะพี่ๆนะ ขอบยางสภาพสวยรอยฉีกขาดรอยแตกรอยร้าวไม่มีให้เห็นนะ สีน็อตต่างๆ ก็คือเฉดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่ผ่านการขยับเขยื้อนมาไขควงไม่มีมากวนใจแน่นอน Security Alarm ก็คือระบบรักษาความปลอดภัยนั่นเอง นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยนั่นเองนะคะ นี่ดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะคะสองฝั่งเลยฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะคะตรงกลางก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้นะคะมีพรมมาให้เรียบร้อยค่ะคันนี้หัวหมอนนะคะมีให้สองใบ เบาะพับได้ปกติเลยนะคะ นี่เลย สวยๆนะคะประตูด้านหลังเปิดได้อะดูในส่วนของโครงสร้างจุดที่สองกันต่อ นะคะอ่ะกลมคมชัดนี่ลูบไปจ้ะพี่ๆจ๋าไม่มีสีติดมาเลยนะคะของแท้ปั๊มเดิมโรงงานเลย นะของแท้ปั๊มเดิมโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับ ที่ล็อกเด็กมีมาให้นะคะเพื่อความปลอดภัยให้ลูกหลาน ดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังก็มีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงสปอยเลอร์ค่ะเสาอากาศมีมาให้นะคะกระจกหลังละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่มีขาดนะคะพี่ใช้งานได้ปกติเลย นะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะคะตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ ตัวท็อปนะพี่ๆนะ สัญลักษณ์นะคะ Suzuki นะคะ Swift อาร์ เอ็กซ์ นี่ตัวท็อปด้านหลังก็มี marking sensor นะคะด้านหลังให้ถึงสองจุดเลยด้วยกันแต่งท่อคู่มาให้เรียบร้อยนะครับสเกิร์ตรอบคันบอดี้เดิมนะคะสีเสมอกันทั้งคันนะคะพี่ๆขาเบ้ามือโครเมียมนี้ได้ไปเลยทั้งสี่บาทนะ เบ้ามือโครเมียมได้ไปเลยทั้งสี่บานนะพี่ๆนะนี่สวยๆเลยนะ กลมคมชัดใช้งานได้ปกตินะคะพี่ค่ะชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนี่ยทางร้านไม่นำมาขายนะพี่นะ นะนำมาขายไม่ได้นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจะต้องมีในส่วนของบริษัทนอกนะคะที่มาตรวจรถให้เรียกว่าบริษัททิเชอร์เป็นบริษัทมาตรฐานนะคะจากประเทศเยอรมนีเลยตรวจให้มากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเลยด้วยกันนี่ของแท้ของเดิมนะคะ ตัวนี้ต้องอยู่นะพี่นะ ตรวจให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะคะพี่พี่ขาดูได้เลยอากลมคมชัดทุกจุดนะคะ มีใบเซอร์รับรองผลการตรวจให้ทุกคันนะคะพี่พี่ขามั่นใจได้เลยนะซื้อรถกับเรานะคะพี่จะได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ แน่นอน นะคะ น็อตเดิมนะคะดูได้เลยค่ะพี่พี่ขาในส่วนของแผ่นเพจกันบ้างค่ะแผ่นเพจของแท้ของเดิมนะคะ <coughs> นี่ไม่ผ่านการต่อการสลับมานะคะพี่พี่ นี่ถ้าสนใจกันบ้างนะคะในส่วนของ Suzuki Swift คันนี้นะคะเผื่อใครกำลังตามหาในส่วนของรถเก๋งนะคะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ ห้าพัน คันนี้น้องบินแนะนำเลยนะ สนใจนะคะสามารถยกหูหาน้องบินได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้เผื่ออยากดูในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งน้องบินกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องบินจองมาหนึ่งใบเทาเท่านั้นนะคะเดี๋ยวไปทำสัญญาให้ถึงบ้านนะคะเดี๋ยวมีบริการส่งมอบรถให้ด้วยไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาเองไม่สะดวกมารับรถไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องบินไปหาเช่นกันนะคะพี่ๆขานี่ใครที่อยากได้อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะรายละเอียดต่างๆเอกสารเงินดาวค่างวดนะคะหรือว่าอยากให้คำนวณนะคะ มีประวัติการผ่อนประมาณนี้สามารถฟรีดาวน์ได้หรือเปล่า หรือไม่มีประวัติการผ่อนต้องออกรถประมาณไหนคะพี่สอบถามได้หมดเลยนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ ยังไม่ซื้อก็ไม่ว่านะคะ สอบถามกันไว้ก่อนนะคะพี่พี่ขา ที่จะอยากจะซื้อรถนะคะ หรือจะ walk in มาหน้าร้านก็มาได้นะคะ น้องบินอยู่ที่สาขาสี่แยกตาปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์นี่เองเนาะเผื่อพี่ๆอยากมาดูรถตัวจริง ก็โทรหาน้องบินได้เลยนะคะ ตามเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ โทรมาได้ค่ะพี่ๆคะนัดคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องบินจะได้ดูแลไปจะได้เป็นคนดูแลพี่เองเนาะบางทีเผื่อเข้ามาหน้าร้านแล้วแจ้งว่าไม่ได้นัดน้องบินไว้นะคะ ก็จะไปติดพี่ๆเซลล์ท่านอื่นนะคะ แต่ถ้าอยากให้น้องบินดูแลก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ๆคะ น้องบินก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเคยนะคะเผื่อใครนะคะ อยากดูรีวิวอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรให้ชมอีกนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบินเสรีไทยคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะบ๊ายบายเชีย